โอ้ย โอเค จะพาสวัสดีตอนเช้า จะพาไปดูตลาดก่อนที่เขาจะล็อกดาวน์นะคะ เดี๋ยว อ่า วันนี้ก็เป็น เอา วันนี้มันจะสายหน่อยเนาะ เพราะว่าอยู่กลางผู้คนเยอะ วันนี้ก็เป็น เดือนหนาวนะ แต่หิมะตกไปแล้วก็ละลายไป เออ ไม่หนาวมาก เดี๋ยวจะพาไปดูตลาดก่อนที่เขาจะล็อกดาวน์ ขออนุญาตนะคะ อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ของเมืองนี้บ้านเก่าแก่ค่ะ เป็นหลายร้อยปี นี่พิพิธภัณฑ์หุ่นนี้เขาก็ หักเสียหาย แต่เป็นของเก่าโบราณ ดูประตูดิ ประตูก็มีรหัส เขาบอก เขาบอกพศเดินผ่านทุกวัน หนึ่งสี่เก้าหนึ่งทับเก้านี่โอ้ ไม่ใช่ โทษที ที่อยู่ อ่าที่อยู่ ที่อยู่ หนึ่งสี่เก้าสี่ที่อยู่ค่ะ ไม่ใช่พศ จะไปเก็บสตรอเบอรี่เนาะ หน้าหนาวอย่างนี้ไม่รู้จะมีสตรอเบอรี่ขายไหมนะ เดี๋ยวจะไปดูดูดูต้นนี้สิ มันเป็น เขาปลูกให้ไล่ตามหิน สวย มันมีเม็ดด้วยนะ ปลูกตามหินดูนะ สวยไหมคะ สวยเนาะ โอ้ มากมา แปลว่าด้าน
Sehr schön. Sehr schön.
Ich kenn nicht in schöner Tag, gell?
Wünsche ich auch.
Ich, ich muss auch im Markt
Äh,
heute letzter Tag, gell?
ich weiß, das kann sein, ja.
Nein, nicht Markt nicht letzter Tag. Letzter Tag vor Lockdown, wa?
Ja, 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 ja.
Äh, am, am Mittwoch dann. So,
Ist Ruhe, ist Ruhe.
schön, dann sieht schön, schön.
Ach so.
Ja? May. Ich bin May.
Ja, das weiß ich. <laughs>
<laughs> นั่นน่ะ ถึงแล้ว อืม นี่ก็เป็นทางเข้าที่เดินไปทางร้านน่ะนะ โอ้ มาดูแว่น มาดูแว่น เพราะว่าเราอะ ทำแว่นหาย สามี ต้องได้จ่ายตังค์ ให้ค่าแว่นเราอีก เป็นของขวัญ วันคริสต์มาส เนี่ยแว่นที่หายไปเหมือนอันนู้นน่ะ อันในสุดน่ะ อันในสุดนั้น แค่ขอบอย่างเดียวนะ สามร้อยสามสิบเก้ายูโร โอ้โห เมทำหายได้ยังไงวะ โอ้ย น่าเสียดาย อันในสุดนะ เราไม่อยากวางกระเป๋าเลย วางกระเป๋าไง หน้ากากอันนี้มันก็จะป้องกันไม่ค่อยได้นะ เราต้องใช้หน้ากากใหม่ ไปไปต่อ เปลี่ยนหน้ากาก หน้ากากผ้ามันกันไม่ได้ มันบาง คือเขา ใส่สองชั้นน่ะ ใส่สองชั้นวันนี้จะมาซื้ออะไร โอ้จะสิบโมงแล้วคุณนายเมย์ยังไม่ถึงเลย อันนี้ โอ้เดี๋ยวว่า ถึงวันค่อยมาอีกครั้งหนึ่ง กะหล่ำปีนี้เอาไปทำเทศกาลคริสต์มาสนะคะอันนี้ทำผัก ทำเอาไปทำสีของอาหารได้ เดี๋ยวจะให้ดูชื่อนะ ชื่อของเขานี่ ชื่อนะ ชื่อของผักกาดอันนี้ หอมเราหมด โลเท่าไหร่นะ โลสองยูโรโอ้ยหอมก็แพงขึ้นเรื่อยๆนะ ตังก็เชิญ เอ๊ะถึงก็ นะกนุกยะ หอมแดง หอมแดง มีขิงอ่ะเขาเรียกว่าอิงโวนะ ขิงอิงโว เป็นอย่างนั้นกิโลน่ะ กิโลเขาแม่นยำชัดเจน หันหน้ามาให้ลูกค้าดูเลย อันนี้ อันนี้เขาเรียก เอ่อ ขมิ้นนะ ขมิ้น In Deutsch sagt Kurkuma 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 อ่า Merry Christmas โอ้ พระแม่มารี พระแม่มารีให้น้องส้มคลอดลูก ปลอดภัยนะคะ ขอให้ is in ส้ม alles viel Glück mit Kind alles gesund เจอแล้วแต่ไม่รู้เท่าไหร่นี่ อ๋อ อยู่ในนี้เลย